หักนางมาลูสำใด
สบายดีพี่น้องสบายดีรอบค่ำมาดิ
ความซื่อตรงของหัวใจนั่นบ่ม
หลังจาก ขึ้นพักผ่อน
ีผู้ใดเท่า เพียงแต่บุพเพนั่นมาจับหันไปคนบน
เล่นกันแล้วนะคะ กินข้าวกันแล้วกินบะข้อกันแล้วค่ะมาต่อกับช่องเจซีต่อนะพี่น้องคะ
คือกับปลาแดกตอน บ่พอก
ว้าย
แล้ว
อีปราบเอ้ย
มีหนังแท้แต่เน่าเสีย
พี่น้องโลกาเมื่อยๆมาเปิดหยังมาล้ำมาโศกอยู่ค่ะ
เสียงคนลือลั่นกอง ก้องไปทั่วปัตตภี นี่แหละคือความหัก
เปลี่ยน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 มันต้องยาวค่ะนั่นนี่นะมันต้องยาว
แต่ก็มีแนวมาหมาง
ฟังน้ำบ่เป็นแล้ว
อาวาสานสุดเสียงกระแสเสียงสำนวนภาคหากว่าจุบวางมวนเอวังไว้
นางโลกาอยู่ค่ะ อ่าลงเวที อันใดล่ะอันใดล่ะมีแต่อันโหลด เต้ยล้วนๆครับอ๋อนี่เหรอ มันต้องยาวสิคะ เฮ้ย ปิดหมอลำฉัน ว้ายอีบ้า ฉันอยากฟังหมอล มึงสิมาหมอลำหมอลำลำนี่ก็ลำคือกันมันจังเตย ำยาวเลยบอก กูมือได้กูบ่ได้มากได้อันสิมาส่งมาเสา เจสีกับ สิมาลกก้าซอยนางนี่ล่ะค่ะแต่ว่าสิทำหน้าที่มัดพี่น้องค่ะ นางมัดอยู่โฮมคอยสำบายค่ะนี่ค่ะ ว้าวอำมาลายาวค่ะมื้อนี้อำลาผ้ามวนค่ะ
ร้องไห้จนเสียง
มีคนมาซอยว่าหื้ออะไรเฮ้ย
ถึงได้ไม่มาแล้ว พี่
เอายาว
ใจน้องนี่นะมอบ
ให้ทุกห้อง
พี่จะเหมือนคอจองมีอายคนเดียวไม่
เอายาวยาวยาวเลยสิบ่ได้กล้าเลยแหละ เจสีกสิมัดกล้าไปพี่น้อง
ยังกินข้าวแซ่บได้ปิ้งปลา
แบบแซบดีนักหนา
ผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวง
ยิบเต็มดวงตาแล้วแต่จะหาใครครอง เออโลกให้มันได้หามัดจังลุกขึ้นมาเตย
สุขุราลายเทนอว่าสิขอดังแล้วแบบเดียนฮักเขาหลายพี่ชายสังเพียนเวียนหน้าเบื่อเฮาหรือภูเขามีไม้บอกเกียงหรือภูเขามีไม้บอกเกียงน้ำตาไหลเพียงเพียงดังต้นคนพายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินข้าวได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ละไปดีไปดังให้พี่ละไปดีไปดังไม่ต้องห่วงคนหลังโศกาอย่ามองเสียทองน้อยอย่าพอโศกเศร้าเสียทองน้อยอย่าพอโศกเศร้าแต่ว่าเสียตัวเจ้าเอากินแซ่บอย่าเคยไปเลยอายไปพบคนอื่นไปเลยอายไปพบคนอื่นนะคนยิ้มสะอื้นแค่ไม่สมพง
ไปย่างเบิ่งกล้องให้ดูมันเห็นอยู่บ่ มันเห็นข่อยอยู่บ่ เห็นบ่ทาง
ฉันไปซอยละสาวสาวแสนสวยฉันไปซอยละสาวสาวแสนสวยให้สว่างคนรวยบ่หึงหวงเจ้า
เห็น
ห่วงเขา ก็ไม่เป็นไรน้องดีใจด้
นี่นี่เด็กๆมาเต้นแล้วมาเต้นแล้วเร็ว
วย ก็น้องมันไม่รวยผิดหวังทนเอารักเขาแต่บุญเราน้อ คนมอง นอนน้ำตาน้องกินอย่างอร่อย เมื่อเขาลืมใจ
เต้นลูกเต้น
ลอยผิดหวังยังคอยกินข้าว
เต้นลูก
ข้าวขาบใดแซ่
ขาบใด แซ่บนุ่ม
บเอาพอลิงมาพอน
ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ดาขอบคุณแม่นางด้วยนะคะขอบคุณพี่น้องหลายคน เมื่อนี้บ่ได้เงียบมาไล่มาต่อโอนมาก่อนนะ ขอให้ได้ทุนกลับไปเยอะๆก็แล้วกันขอบคุณพี่เนทแล้วก็พี่นันด้วยนะคะ
มาหาเล็กเด็กน้อยเต้นพี่น้อง น้องลิงลิงเต้นพี่น้องเอ้ย
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนพี่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากัน
อาเต้นพองามๆพองามๆ
นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทัก
พอนทำกับเต้นแล้วๆสบายดีป้าลุงหรือเปล่า
กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักพี่รักคงกลัวเมียน้อย
ฮะ
ใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงหนอคงร้ายกว่าลิงหนอ คง เสียงน่าดนน่าดนเสียงน่าดนน่าดนแล้วพอฝนมาพออีพีกับโซฟีทวีมือเท่าเห็นเจ้าเห็นกองตัดป้ามอมมาถึงพี่ไม่เมียเฮ็ดปันเกลือรักเคยหวานชื่นเห็นปานเนื้อหัวคอยหัวเฟิงคิดไม่เพิ่มใจแน่นวางสวง
พอแล้วไหม
งานดอกไฟเมืองเลยเห็นเขาจับแขน
เฮ้ พอได้แล้วนะข้ามานี่นะ
เดินกับแฟนหลายคู่
กินน้ำกินน้ำ
เขาเข้าชมเมียงูดูรถไฟทาง
เอายาวมาละยาว
น้ำตาพังไหลร่ วง
พักผ่อนกินน้ำอะไรบ้าง
งานดอกไฟปีนี้เหงามากอยากได้แฟนมาควงเขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขา
ไม่รักไม่ น้องลิงมวนคัก
มี เมีย
เอายาวน้องลิงยาว น้องอามาลากันยาว
ไอ้เคยเสือพี่กายไอ้เคยเสื เสือกับผ้าถุงฝากน้องสามตอง
น้องอำมาลาน้องอำมาลาสบายดีป้าลุงหรือบ่
ยามทางนั้นเชื่อเราตามให้น้องคิดหลายพวงเสือ
สบายดีป้าลุง น้องอำมาลาน่ะนะ
หลังหน่วยเสือจะห้วยให้ไปฟัน
<laughs> น้องอำมาลาสบายดีป้าลุงหรือบ่ <laughs>
แท้
ไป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 โลกา เดี๋ยวสิบทันฉันมา
ทีละนา
จังสิล่ะพี่น้องคะจังบ่เมื่อย โลกาไปฟังเพลงไปโยกไปน้ำนะคะ
คนที่ไม่รักเดียวใจเดียวให้คนลือนั้น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น คนที่รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ร้อยพันเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั่นผู้ใดทำปันขอเสื่อใจท่านแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อที่ขอซื้อไว้ไปซ่อนก่อนควง กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี น้องนี้ขอเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปานขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำเบ้ละเมอหลายคืนหลายคำระกำหลายครั้งหลายเล่าหักเขาทอผู้ทอฟ้าหนักหนาแม่นดังหิน ยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งทรงมองเหมือนคนใกล้ตายขอวอนพี่ชายหักเดียวเด้อ เออ ละนา เฮ้ เชะ ขอบคุณพี่น้อง เก้าพัน กี่ร้อยแล้วคะตอนนี้ เก้าพันหกร้อยนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
เข้ามัวละบ่เอง
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครก็เป็นห่วง
ว้ายอย่ามาปล่อยเลยลูก
หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคุยประเทศไกล
อย่าโปยอย่าโปยมันสิเข้าท่าแม่ ไม่โปยนะไม่โปยไม่โปย
รับปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนรอนี่หนอเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปกับโลก
ให้แม่นี่ก่อน
สองไปนาน ไปนั่นคนนั้นมาตะปีก่อนบัดบ่เห็นพี่ย้อนพี่ย้อนคือมานยานไทยหรือว่าอายถึกไฟลุกสองคำทำให้จบชีวิต จังมิดเลยพ่อชายเอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอ่ยกับใครระยะ ที่ตาตั้ง ตาตั้งเป็นอย่างน้อจังมาแต่มันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้คนแย่เป็นนาง ไปตกทางอยู่ว่างทาง
แดดจังเลยพี่น้องเอ๋ย แดดแท้แดดว่าแดดโพดแดดโพ
แดดพี่น้องเอ้ยโลกากแห้งกุ้นๆอยู่นี่นะ
เอามา
ขาดหัวโกนเบิดแล้ว
เอาน้ำมาใส่เนาะ
โอ้ไปจูดน้ำมาจะไปจูดน้ำอยู่เจ้าค่ะ
อืม สูบน้ำมาใส่เพราะว่าดินมันแน่นเด้อ พี่น้องมันแห้งโพดแห้งโพ แม่น้องเมยกำลังสูบน้ำมาใส่บัดนี้ กำลังสูบน้ำมาใส่ตะกร้าค่ะ ดินมันแข็งมันลกยากเก็บมือ ค่ะก็ห้องก็ได้ซ้ำนี่ค่ะอามาลาว่าจังไดค่ะ <laughs> พี่พี่พี่เฮ้ยอยู่เอา
น้ำ
เออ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  หามันสิเต็มให้หนึ่ง เฮ้อ นั่งกับไปหาคนงานกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีเงินแต่ไม่มี ไม่มีประโยชน์ค่ะช่วงนี้
ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมรู้ไหมเคยเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงรู้เมืองรวงคูเวตประเทศไท
กลัวกลัว
ย ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวพี่บอมเป็นแนวใด เบิดเงินที่จะจ้างดำนาแล้ว
<laughs> หมายความว่าแนวใด
เออจะปาก ตบปากเลย
ก็ทำต่อไปไปบอกให้เฮ็ดหน้าลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปยังเฮ็ดโพดเฮ็ดโพข่าวเพิ่นก็คันเป็นราคาใครล่ะบ่ คันว่าเฮ็ดขายก็ได้ เฮ็ดกินก็กินก็บ่เบิด ปลาข้าวปลาน้ำเลย
โอ้ นาง
<laughs> เออ ห้องหาผัวมึงเลยผัวมึงมาซอยจะคนมากันบ่ผีนี่มาซอย
ไอ้สังป่าไล่ไว้กลางให้แก่หมูหมาขี้เหือนตะนอ
เอาไหม <laughs> จะมาขี้เหือนไปเลี้ยวไปหาตั้งเลยพูนนอนแห่นกระดูกอยู่มาขี้เหือนมึงนะ
ลูกให้แม่กินน้ำเนี่ยเขาไปอมรูดรูดอยู่มัน
<laughs> โอ้ยฮอนโพดฮอนโพค่ะพี่น้องเอ๋ย ก้ากะเหี่ยวเบิดพูน
ให้แม่กินน้ำเนี่ยลูก
กำลังจะมาอดจะรอสักครู่น้ำกำลังมา
ให้แม่กินน้ำเนี่ยลูกหลา
ไอ้ไอ้จับ ขยับเข้ามาไปน้ำใส่หน้าอัมมาลาแน่
ฝนก็ตกผ่าเอ้ยบ้าท่วมท่วมจ้างแม่มัน
<laughs> ทุกทุกกะยาแม่มัน
ฟ้าและดินสะหดร้ายสะหดร้ายเปิดนายแม่แนวใด
<laughs> อีกแล้ว โศกอีกแล
บ้าพอใจยัง
ว มาแล้ว
มา
น้ำมาแล
พอ้นาง
ว จวกจวกเลยค่ะจวกจวกเลย
พี่น้องเอ้ยแดดอากาศ ตำแต่น้ำลงไป
<laughs> เอามันห่อนก็อยู่ได้น้ำน้ำแล้วนะก็ลงไปโดดน้ำแล้วนี่
จักหน่อยนางสิลงโดดน้ำฮ้อน
เออ ห่อนโพดโพพี่น้องเอ้ย พักก่อนพักก่อน พี่น้องเอ๋ยลกกามาเบิด จนค่ำค่ะ ฝนอ่าฝนกระตกแต่ให้เดียวค่ะ ฝนเทียม
เดี๋ยวพี่น้อง
<laughs> ฝน ฝนเทียมแม่น้องเมย
ฝนเทียม
<laughs> เพราะว่าตะกร้าเพิ่นมันบ่มีน้ำนะคะ กล้ากะกล้าน้อยลกกะลกแบบห้าวบ่ได้ค่ะได้ยิบ
เชื่อแบบเย็นเนาะ
นี่ก็อ้วยละค่ะอ้วยเมื่อละค่ะขึ้นละค่ะ เจียมมาลาผ้าขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ย
เลยจ้าสบายดีจ้า
จ้าเดี๋ยวสิพาไปจบคลิปอยู่หม่องใดเนาะอยู่ป่าบ่เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย จอมนางแผน
แม่น
มันบ่เคยจบดีๆเออดำน้ำไม่เมื่อยเจ้าค่ะ จะมาเจ็บก้นใช่ปะ
มึงเจออะไร
เด้อเดียงดางเด้อ
มันจะมา จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นแฟนกันตอนเด็กน้อย <laughs> ไม่ใช่น้องไปเล่นมากระโดดเป็นประจำ <laughs> ไอ้ก็
กูก็หูอยู่ส่งกูขาดดาก <laughs> กูเจ็บ
อีน้อง ไอ้เรื่อง เอามึงเอากูลงนะแม่ เอามึงยอมลงตี คือว่าน้ำหนักหลายกว่ากู นักคำพระข้าง ส่ง มึง เอาไปเอาไปมันบ่เกินกันหรือว่าของกูมาหลายบ่
โอ้ย โอ้ยหงายสิหงายทางไหนก็บอกแล้วสูเอาแต่คมเอาแต่คมเขาด่ากู เจ็บ เจ็บมันไม่ได้มีแห้งดีได้ มันเจ็บ มันบอกคือคอยเดี๋ยวสิได้มีแห้ง
เออมึงก็โอ๊ตเอาแน่เพื่อเนาะ
โอ้ ย
อ่ะมันก็พอดีเลี่ยมแน่ฮุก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 แล้วก็มันก็พอดีเสียนต่ำพอดี
กำลังขยับมันก็ออก
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังโอ้ยเจ็บ เจ็บแอว
มึงเลยดึงไปพอด
เจ็บแอวมึงเอามันดีนะติ
กูเจ็บ
บ่ให้เจ็บอดเอา
พี่น้องโอ้ยทรมานกระเทยเถ่าดิ ไม่เจ็บก็ว่าเจ็บเจ้าค่ะ
กระมวนได้พี่น้องนี่เด็ด
ข้อว่าบ่อยากให้พี่น้องเครียด
เรียงดัง
เบิ่งกระเทยซุปนี่แหละบ่อยากให้เครียดนะเจ้าค่ะ
เบิ่งพี่บ่าพี่บ่อนี่แหละพี่น้องเออ
โอ้ยโอ้ย
จุกได้จ้ะพ่อ
ฉันมันถิ่มแขวแค่นี้แล้ว
มึงก็อ้าวเปลี่ยนซะกูอีตนมึง เอาก่อนที่วีวี เอาก่อนเพื่อเจ็บอ่ะ มึงจะดำแห้งติล่ะ นั่นบันบัน
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงดัง ปวดสดเลย
โอ้ยเมื่อยแล้วกูเจ็บแอว มันแบนนะมึงบ่ดีมืออื่นได้เด็กหน่อยสิมาเล่น
เออมืออื่นเด็กน้อยที่มาเล่นนี่นะ
โอ้ยค่อยข้ามแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยบ่มีแนวเฮ็ดล่ะกะเลขก็บ่ถือค่ะเลขกินหัว ก็หาอิหยังทำมันลืมเลขนี่ค่ะแหละ พอได้หัว
ตะเวนก็เริ่มตกดินนะพี่น้องตะเวนนั่นแดงแล้ว
เอามึงก็นั่งคนละสนสิล่ะ
มองลิบเลี้ยวแถวทิวพนา ยามไก่สนธยากลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณแม่ ยังเฮ้ย
กูบอกว่าเตรียมนะเตรียมให้มันเบิด
เราพากันเดินกลับบ้าน
บ่ได้สิขี่รถได้กู
ท้ายสุดก็คือแฟนฉันเมื่อก่อนนั้นรักหวานจะเกิน แล้วไม่นานเท่าไร ข่าวเธอนั้นหายไป ขออนุญาตด้วยเจ้าค่ะคุณแม่พุ่มพวงเจ้าหาลูกขอใส่เพลงลองเลยเด่นเด้อเจ้าค่ะ
แล้วก็แต่ โอ้ยเปิดมากกับบอกเลขรถแล้ว
<laughs> อหย่างส่งหาอย่างคะ
พี่น้อง
โอ้ยมันคือต้นมะข้อนั่นแหละจังหวะแหกกระดอกแหกกระเดียเย็นวูวู
อามาลา อามาลาอันบางขาแตกมาหญ้าอยู่ค่ะ นั่งโลกกาไปเจซีก็นั่งหัวควันเพิ่นอะไรภาคใต้เพิ่นผัดว่าโอดโชดอยู่โมกหม่ำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงนี่มีหมกมากว้าวเราไม่ได้เกลียดผมฉันบักยาว
อ้าวโมกหม่ำผู้หญิงก็มีอีเน่
แม่นบอก
เอ๊ะมึงกินบ่ล่ะโมกหม่ำ
บ่เคย
นี่
อยากอยู่
มึงอย่าว่าว่าว่าบ่เคยตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นบ้านขึ้นเถียงแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่นั่งลมกันหยอกบรรยากาศแบบว่าตะเวนกำลังตกดินนะนะพี่น้องจะให้ดูก็งามอยู่นะคะขึ้นจากเวียกจากงานแล้วก็บ่ได้เมื่อยปานใดดอกค่ะบ่เมื่อยบ่แม่นบอกว่าบ่เมื่อย
แม่น บ่เมื่อยจ้ะ
มื้ออื่นกูสิได้มาอยู่
แล้วแต่ up to you
อ๋อ
สำหรับวันนี้ก็ขอบขอบคุณนะคะ เพื่อนสาวมาช่วยอีกแรงหนึ่งเจ้าค่ะ
ก็น่าจะมาแต่ก็ต้องดูก่อนว่ามีคนถูกหวยไหมถ้าไม่มีก็จะมา
อืมว่างๆเราค่อยเจอกันเพราะว่าก็ยังไม่เยอะหรอกเหลืออีกแค่ธงหนึ่งเท่านั้นแหละ
ค่ะเฮ็ดหน้าน่ะแปดธงเก้าธงสิบธงเฮ็ดเพื่อศาสนาติปีหน้ามึงสิบ่เฮ็ดชาติหน้ามึงสิบ่เฮ็ดเลยติคืนหยังบัดนี้
กำลังคิดสิดอกเพลงยังดี
<laughs> เออกูให้เพิ่นเบิ่งตะเวนก่อนเด้อซะตะเวนค่ำลงเมื่อจกธงกะสิย่างเลาะมือเพื่อนอับลาพุ่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ไก่
ตะเวนค่อยค่ำแหละ
ต้องได้ขี่รถเลยพี่น้องเอ้ย
ขี่ขี่รถค่ะขี่รถลงมาค่ะ
มาโลกานะบ่มีผู้ใดย่างมาดอก
ก้านางกันยังก้านางกันยังน้อยนะพี่น้องลกกะได้ยิบเอานะคะบ่ได้ว่าสิลกสิห้าวปกติเลยอำมาลาห้าวใส่ว่าซั่นแต่นี่มันมันห้าวบ่ได้ค่ะอีกอย่างมันก็ห่าง
น้อย น้อยแต่มันก็แข็งอยู่มันแข็งพอดีดำนะสิว่าแล้วก็พอดีดำพอดีดำ
แม่น อีกอย่างมันก็อยากห่างแน่น่ะค่ะคันมันทีแน่ก็เออก็สิโอละโอสเคอยู่หาจ้างกะ
มันมัน มันก็สิลกหลายๆไว้เนาะ
คนรับจ้างก็บ่มีค่ะ
ส่วนมากกับไผก็ดำไผดำมันหาคนยาก
แม่นเจซี่ก็บ่ได้ไปซอยเอื้อยค่ะเพราะว่าให้เอื้อยผู้อยู่ในเฮือนน่ะลงไปซอยค่ะเจซี่ก็เลยมาซอยอำมาลาเพราะว่าอำมาลายังหลายพี่น้องเพราะว่าของเอื้อยน่ะเพิ่นน้ำเบิดและเพิ่นสิสูบน้ำดำไปมื้อละเด็กละน้อยนะพี่น้อง
มื้อนางกะกะว่าสิดำทั้งเช้าทั้งแลง
ก็เลยมาซอยอำมาลาซะ
มื้อน่ะกะว่าสิดำทั้งเช้าทั้งแลงเพราะว่ากะเมื่อวานลกไว้น่ะกะยังเหลือตั้งเป็นร้อยร้อยปลาย
อืม
มื้อนี้กับร้อยปลายกับสองร้อยปลายนี่ก็น่าจะดำได้ทั้งเช้าทั้งแลง
แม่นค่ะ
มื้อเช้าเราก็สิลกเบิดมื้อแล้วก็ยาวไปเลยจ้ะจบ
เอามื้ออื่นลกอะ
มื้ออื่นดำนาทั้งเช้าทั้งแลง
เอาละค่ะ
แม่น
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยังได้กับฟังเบิ่งมื้ออื่นคันได้มากอะสิมาคือเก่าแล้วล่ะค่ะคันนั่งบ่ทันแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
โดย ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเจ้าค่ะ
จังได้ก็ขอบ ไปแล้วพี่น้องขอบมกขอบใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีและก็เจอามาลาที่ฮักพวกนางนะคะอ่าคันแล้วนาเวียกนางานกาสิพ่อกันดูอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า
โดยขอขอบคุณนะคะขอบคุณ แม่น
ไอ้เวียกก็บ่หลายปานใดดอกเจซีก็มันหากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเท่านั้นล่ะค่ะ อีกเวียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามสี่ โมงแล้วก็เข้าเวียกเข้างานของผู้ขานี่ล่ะค่ะ
หลังจากดำนาแล้วก็สิบ่ได้อยู่ซื่อๆเก้าไปน้อง
ก็เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่คือกันค่ะ
เลี้ยงงัวเจ้าค่ะเลี้ยงงัว เกิดเป็นหลักกระเทยบ้านนอกของเป็นกอกและเห็ดไทยเห็ดนาก็คือแล้วเราหากินนี่พ่อบ้านนั่นบ้านนี่
อีปอบ
ใครในที่ยังมีบ่บ่ได้ขูดกินน้ำแถวๆหน้าเว
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ